เดี๋ยวพี่น้องเต้นกันสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องพี่น้องเอ๋ยนะ พี่ โอ้โห ปรบมือแบบ สุดยอดเลยท่านผู้ชม ยังบ่ทันได้ลงจากเรือนะท่านผู้ชม <laughs> ฝากกระดาษนะพี่น้อง ว้าวพี่น้อง เต้นกันใหญ่เลยท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติโอ้โห นี่ เป็นแต่สะออนเนาะมันมาเที่ยวเมืองไทยท่านผู้ชมมีแต่ความสุขนะ โอ้มันเฮ็ดแบบนี้ท่านผู้ชมมันถึงอยากมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ คนไทยสุดยอดเลย ต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยมิตรภาพที่ดีมากๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย ชาวต่างชาติติดอกติดใจเนาะร้องเพลงโอ้เต้นสนุกสนานเลยท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม เรือจอด เรือจอดนะท่านผู้ชมแต่ว่านักท่องเที่ยวยังบ่ทันอยากลงจากเรือ โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชม เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเมืองไทยประเทศนี้เนาะ นักท่องเที่ยวถึง อยากมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องอ่ะมีความสุขขนาดเลย อยากให้บ้านมาเม็ดเห็นนะ ว่าคนไทยคนไทยมาต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบใดบ้าง โอ้ ปรบมือแบบ สุดยอดเลยท่านผู้ชม ยังบ่ทันได้ลงจากเรือนะท่านผู้ชม <laughs> คักขนาดเด้อพี่น้อง บ่แม่นก็บ่อยากจะแพนภาพไปมองอ่านักท่องเที่ยวมาลงจากเรือนะท่านผู้ชม คนที่บ่ทันอยากลงบ่ทันอยากลงจากเรือพี่น้องมันมาเที่ยวเมืองไทยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โฮ สุดๆเลยพี่น้องพู้นยังเต็มอยู่เรืออยู่พี่น้องเพิ่นบ่ทันอยากลงจากเรือนะ โอ้โฮสุดๆเลยพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวพี่น้องเต้นกันสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องพี่น้องเอ๋ยนะ เอ้ โอ้โฮ โอ้เนาะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องที่ บ้านมะเม็ดเนาะเบิ่งเอา คนไทยเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะนักท่องเที่ยวถึงแบบมีสนุกสนานแบบนี้เพิ่นถึงสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาตัวอย่างเอาเมืองไทยเป็นตัวอย่างนี่แหละบ่ต้องเอาไกลนะท่านผู้ชมตัวใหญ่คนไทยเพิ่นต่ออ่าเพิ่นประสบความสำเร็จด้านการท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เอาคนไทยเป็นแบบอย่างนี่แหละ จะดีมากๆเลยท่านผู้ชม ถึงเราจะถึงประเทศลาวจะ บ่อ่าประเทศ นักท่องเที่ยวจะบ่ไปเที่ยวหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ยังอาจจะดีกว่าเก่าอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเอาคนไทยเป็นแบบอย่าง คนไทยประเทศไอ้นักท่องเที่ยวมีความสุขแบบนั้นเป็นมิตรภาพที่ดีเนาะเป็นเจ้าภาพที่ดี โอ้แม่ก็บ่อยากจะแพนภาพไปฝั่งนี้นะพี่น้องฝั่งนี้ก็ออกจากลงจากเรือนะ โอ้โฮฝั่งนี้ก็ลงมา เกือบจะหมดเลยนะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็เต็มว่าฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ย ว้าว นี่เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา คนไทยเพิ่นเฮ็ดแบบใด เนาะ อยากให้คนลาวเห็นอยากให้ผู้ เอ่อผู้ จัดการท่องเที่ยวของประเทศลาวเนี่ยให้เอา เอ่อเมืองไทยเป็นแบบอย่างเนาะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่นก็อยากมีความสุขเนาะท่านผู้ชมนี่แหละคือความต้องการของนักท่องเที่ยวเนาะ สุดยอด ท่านอีกลงจากเรือนะท่านผู้ชมเนี่ยนั่ง เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละทักอ่าคนไทยมาต้อนรับนักท่องเที่ยวดีดีพี่น้องเลยนี่แหละเพิ่นถึง นักท่องเที่ยวก็ กลับไปแล้วก็มาเที่ยวใหม่อีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านอยากลงก็มีนะแต่ว่าชนยังเต้นอยู่เรือก็มี อันนี้บ่แม่นบ่ได้อวยเนาะพี่น้องเนาะคือเรื่องจริงเลยแหละเนี่ยนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยนะพี่น้องล่องเรือมีความสุขขนาดเลย ท่านผู้ชม ยังบ่ทันได้ลงจากเรือเต้นอยู่นะพี่น้องเอ้ย หันมาฝั่งนี้ท่านผู้ชมหันมาฝั่งนี้ ที่หน้าห้างนะนักท่องเที่ยวเพิ่นลงจากเรือนะท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหเดินเข้าไปในห้างท่านผู้ชมเต็มเลย สนุกกันใหญ่เลยท่านผู้ชม หันมาฟังเรืออีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม โอ้โห ลงจากเรือแล้วนะท่านผู้ชม ก็ต้องมาถ่ายรูปอีกนะท่านผู้ชมนะ ถ่ายรูปคู่กับเรือ เรือสวยๆหรูแบบนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย ก็มันก็ถ่ายพี่น้องโอ้สุดยอด คลิปนี้ว่าเม็ดก็จะบ่เว้าหยังหลายนะท่านผู้ชม ก็ให้ภาพมันบรรยายดีกว่าเนาะ ให้เห็นนะพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวเพิ่นมีความสุขเพิ่นมีเห็นแล้วก็โอ้โหสุดๆแล้วพี่น้อง มีเมืองไทยนี่แหละที่ทำได้สุดยอดนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับบ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะที่เข้ามามารับชมช่องบ่าวมิตรคนดีๆนะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบชื่นชอบคลิปบ่าวมิตรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ